ไม่ต้องติ๊กนะว่าลงเมืองไหนขอให้เรารู้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
ใช่ไม่ต้องติ๊กขอ ใช่เรารู้กันเว้ยใครไม่รู้ก็คือพวกนอกรีดเท่านั้นแหละ
<laughs>
ไม่มีอะไรมาก
ยัง PUBG ไม่ยัง PUBG ไม่จบอีกเหรอ
<laughs>
มันมันติดลมอ่ะมันยาวอ่ะเหมือนโอ้เมื่อกี้จะได้แชมป์อยู่แล้ว
เข้าใจความเข้าใจ
ใช่ เมื่อกี้มันเสร็จไม่สุดอ่ะ
อืมถ้าได้แชมป์มันจะเลิกเล่นเลยก็ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ <laughs> พรุ่งนี้ก็ไม่ได้เลิก
ใช่ จริงถ้าได้แชมป์มาเลิกแล้วเว้ยแล้วเราได้ไปชิลแล้ว
อืม
โอ้
พวกเราต้องวันละแชมป์เข้าใจปะ
อืม
คนละแชมป์
วาละกักวาละแบนหรือเปล่า
<laughs>
ลงแล้ว
เอโดพวกเรามันไม่มีใครนอกรีดเลยวะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูไอ้เต๋ยด้วยจะนอกรีดปะ
เต๋อก็เล่นเหรอ
เล่นเล่น
ไอ้เต๋อไอ้ควายนะ
เฮ้ยทำไมด่าน้องอย่างนั้น
ไม่ได้ด่า
งั้นเปลี่ยนงั้น
อ่านอ่านในนี่อ่านตามเทคที่เห็น
งั้นเปลี่ยนไหม
เห็นว่า
หนูไหนวะ <laughs> หนูไหนวะ
ดูอะไรวะเชีย
ดูอะไรวะ
<laughs>
หนูหนูไหนวะหนูอะหนูหนูนัดอะ
เฮ้ยแม่งขำจริงคลิปนั้นอะ
ไอ้เหี้ยแซวน้อง
<laughs> แต่เหมือนไม่เซลเลยเว้ย
<laughs>
เย่คน
ตัวเริ่มเลยอะ
จะไม่คืน
ไม่มีปืนอะเอ้ยมินิ
ชัดแชมป์แล้วเว้ย
ได้มินินี่แชมป์เลยใช่ไหม
มี เอ เค เอส เอาปะ
ไม่เอาเล่นไม่เป็น
ยัง
เออมาตึก L ชั้นสองเจอเข้ามา
เฮ้ยไม่มีใครลงกับเราเลยเว้ย มันมันรู้ไงว่าเราจอง
ไม่มันมันเกรงขามไหมเราเราแบบ อำนาจเรามันเกรงขามเกินอะ
อันนี้พูดอีกก็ถูกอีกนะ
ห้องนู้น
ห้องไหน
ยุ่ง
ห้องพระเหรอ
อ่ะ
เทสทอ
ขอบคุณมาก
ก้าวร้าวอ่ะแสน
แค่ถามว่าห้องไหน
<laughs> ยุ่ง
What the duck
ยุ่งกันเดี๋ยวเขาจะคำว่ายุ่งมั้ย
เอ้ย ยุ่งกับหมี
สี่กันยา โอ้ย
เฮ้ย
ให้เวลาเดือนเดียวเลยนะถามจริง
เอ้ยไม่เป็นไรเขารู้ว่าจะ มันเปิดแล้วเสียงสงคราม
น้องๆเข้าเข้าหัวน้องๆ
เฮ้ย น้อง
ไอสัตว์ตู้ล้วนตู้ล้วน
แต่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 บอกเลยเข้าหัวหมดแม็กเลย
ๆเธอไม่สนใจ ตึ๊ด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 ตึ๊
เข้าใจพี่เขาไม่สนใจเข้าใจผมเข้าใจ
ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรนะ
เอ้า
ก็แบบเข้าหัวน้องๆแต่หมดแม็กเลยอะน้อง
<laughs>
ๆยิงยิงเฮียอะไรขนาดก็ไม่รู้น้องๆได้ยินเสียงตีนอะแต่แบบไอ้เหี้ย
ตีนตัวเองหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่ตีนคือไม่ได้ยินเสียงตีนนะไม่ไม่เหมือน คิดว่าไม่มีคน
กระสุนเขียวโคตรเยอะอยากเอาบอก
ใช่เยอะจริงเยอะจริงนี่ก็เจออยู่แต่ยังไม่ได้เก็บเลยไม่มีแต่ เอล สิบหกหรือช่างแม่งเหมือนกัน กระสุนแบกไปก็เท่านั้นเราตอนนี้รู้สึก
ไปเสิร์ฟเขาเปล่าๆเลยวะ
เออ
เยอะเกินอ่ะกระสุนเขียวสองร้อยกว่านัดแล้วเนี่ย
ก็เฮียอะไรจริงมาแล้ว
จริงอย่าเอาไปแบ่งถ้าจะเอานะ
เมื่อกี้แม่งคือพูดจริงนะนี่ขนาดมีไอ้นี่นะ คอมเพรสเซอร์ที่เอาไว้กดแรงถีบอะโอ้โหเมื่อกี้ พวกหมดแม็กอะตัวเดียวอะ
ไม่ได้ไม่ได้ช่วยกูให้ดีขึ้นเลยนะ
เออ
เออเสียดายเกมนั้นนะเกมที่เราที่สาม
เชื่อพี่วิ่งวะ โอเค
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเอาปะกระสุนเขียว
ไม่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 ถามถามเฉย เฮ้ย ใครโดดกระจกตั้งหนาวะเฮีย
นี่แหละ
กูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย เจอละ
โอ้โหเจอจนได้ปืนที่ต้องการ
อะไรอะ
มินิมินิ มินิคูเปอร์
ทำไมถึงชอบเล่นปืนเคาะกันวะ
มันแบบ ระยะไกลชอบคอ
อ๋อ
แต่ไม่เอากระสุนเขียวนะเอาออกร้อยยี่สิบอันแล้วกันใช้แค่ร้อยเก้าสิบพอ เดี๋ยวหาของแต่งละ เฮ้ยเฮ้ยทำไมชอบกระโดด
<laughs>
กระโดดเข้าโดดออก
ได้นะ ได้นะได้นะแล้วแต่เลย
เจอฟาร์มแบบเดียวนะหนามมวยหน้าของฟูเลย
เชื่อกูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
ฮะ
แม่บางทีลูกก็เหมือนไก่ฮะ เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เรียบร้อยเสร็จโกไอ้น้อง เป็นโรคแล้วนะ
กระจกมันไม่บาดมันเหรอวะ เอากระสุนเขียวบอกนะ ฟาร์มทิ้งไว้ให้
ตอนนี้หากระเป๋าอยู่
เอา
เอาเหรอ
อืม
เข้ามาดิ
ถ้าง่วงก็ไปนอนนะ
เดี๋ยวเข้ามาเล่นดิ
<chuckles>
เออนอนเถอะ
อืม
สงสารว่ะ
หลับให้สบาย
หลับให้สบายชอบพูดกับคนอื่นใช่ไหมล่ะไอ้คำเนี้ย
ฮะ
หลับให้สบายฮะ
อะไร
โดนเองซะบ้างนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็หลับสบายนะ
เย็ด
ขออนุญาตลองยิงระยะนี้นะ
ไม่ให้
ได้ค่ะ
ยิงทำ
ยิงกับพี่
<chuckles> เกินไปอ่ะเกินไป
มาก็ให้มันมาเอ้ยกระเป๋าสองสองอันมาตรงเนี้ยตรงมาร์กอะ
อืม อืม
ได้แล้วเรียบร้อย ไม่ต้องการหรอก
เฮ้ย
ไม่ต้องการสิ่งที่คุณให้
อุ้ย
มันคือของไร้ค่านี่เจ็บปะดิ
อุ้ย
เจ็บอันนี้
ใครว่าหมออีกคนนึงใครวะ
เฮ้ยมึงเจ็บหรือเขาเจ็บ
หมออุ๊ย
เอ้ย
เอ้ย
ไม่นะ
เอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ย
ไอ กูอยากยิงค
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากซื้อรถอะ
เสียงรถเสียงรถได้ยินเสียงรถ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเพชรเสียงเพชรซ้ายใช่ ไม่ใช่
ได้ยินเสียงรถได้ยินเสียงรถมันกำลังมาชาร์จมันกำลังมาชาร์จ
เจอละ
มาชาร์จแล้วมาชาร์จแล้วมาชนมาชนกำแพงแล้วมาชนกำแพงแล้ว มันกระโดดแล้วมันกระโดดเข้าไปแล้ว
อืม มั่วนะ
<chuckles>
โลยังอ่ะ
โลอยู่โลอยู่ ล็อกแอนด์โล
พูดไปเรื่อย
หา scope เลยเอ้ย
เฮ้ยเอาเอายัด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 ครับยัดครับยัดครับยัดครับ
อันนี้ของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ก็ไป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 
ได้ยินอยู่บนเขาบนเขา
ยัดครับ
เออ
บนเขาวะ
ไปริ้วไปแล้วอ่ะไม่ฟาร์มด้วย หนามมงหนามมวยไม่สนละ หิวของอ่ะ
เออ หน้ากาก เอ็ม พี เข้าแล้วใช่ปะ
อืมคราวแล้วเราไปหาดูให้หน่อยดิอยากรู้ว่าเลขอะไร
ได้ ได้ได้น้องชาย
นั่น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 
เราเว
คือนึกว่าอยู่ข้างหน้านั่นนั่น
<laughs>
<chuckles> นั่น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 มันรู้อยู่ข้างหน้า
นึกว่าแบบนั่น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 ไม่ใช่
อุ๊ย
เออ
แม่งแบนมอไซค์ทุเรศชิบหาย
เออ เขาก็หลงเตียงกันเลย
โหย
<laughs>
เขายังไม่ได้ปรับแบบไอ้นี่หรอวะแบบ
สีได้ไอ้เหี้ย
แบบอะไรแบบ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 
ขับรถ
เฮ้ย
เอ่อขับ
เฮ้ย
ส
เฮ้ย
เฮ้ย
โลว์
เฮ้ย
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 อันนี้ยิงเรียกเรานะเราต้องไปแล้ว
เข้ามาดีครับเฮ้ยเจอแล้วเว้ย
อยู่ไหนมาร์ค
ไอ้เหี้ย mark ไม่ได้ทิศเอ็นคือเราวิ่งขึ้นเขา
ทิศเอ็นกำลังวิ่งขึ้นเขาก็คือทิศเมืองทั้งสองทั้งสองกู
มีปโอ้ย เหี้ยอยากยิงด้วยอยู่ไหนวะ
กูเอ็นมึงมันไม่เท่ากันละสิประเด็น
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ็นกูมันใหญ่กว่า
<laughs> ไอ้สัตว์
อยู่หลังต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้ โดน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 
ห้องยา
โดนจะตายเอาจะตายเอาอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง
โอ๊ยกระโดดทำไม
หมายถึงมันเหรอเปล่ากูจะ
นี่
กูเนี่ย
ตายเอา
<chuckles> อีกนัดหนึ่งกูตาย
ไหนดูซิ
มันจะตายจริงนะเว้ยยัดเลยปะ
อย่าเพิ่งใจเย็น
แมส
ไม่เย็นแล้วอ่ะ ชิบกระโดดงี้ไงวะ
เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่านี่ไงเข้าแล้ว
หลังต้นไม้เนี่ย
ยังยังไม่มีใคร
เอ อ
เออร้อยหกสิบแปดเมตรด้วยวีเก้าสี่น้องๆ
ยังยังไม่มีใครมาดูใช่ไหมว่าแมสเป็นยังไง
ยังยังเลย
ขยะควาย
ไม่แต่เคยเห็นจากจากจากเซิร์ฟอื่นอ่ะไอเต๋ใส่ให้ดู
ไปเลย
อ่ะ
อยู่
อ่ะใส่ดู
ไอ้เหี้ยกูเคาะไปยี่สิบนัดไอ้สัตว์ไม่ตายมึงโปรปะเนี่ย
แมสเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
กูยิงนัดเดียวอ่ะน้องๆ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับอ๋อลุงลุงใส่แล้วเหรอ
ใช่แมสเอ็มพีหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ลุง ลุงยังอยู่อีกเหรอ
ฮะ
ยังอยู่
ไม่หมายถึงว่ายังอยู่ในเกมเหรอ
ไม่อ่ะ อันนี้คิดไม่ดีตลอดเลย
<chuckles> ไม่หนูพูดไม่ชัด
เราแบบว่ายังไม่ดี
หนูพูดไม่หนูพูดไม่เคลียร์ใช่ไหม
ไอวาย เอ้ย ดีไอ อี
ไม่หนูถามว่าแบบเออลุงยังไม่ออกจากประเทศเหรอ
มันตายตรงไหนวะ
ยัง
อืมทำอะไรนะ
เอามึงเป็นคนยิงไม่รู้
ไม่
เราทำธุรกิจทำอาหารขายนี่หว่า
เอา
อ๋อจะ
ว่ะเฮ้ย งั้นหนูไปด้วย
อยากกิน อะไรอ่ะ
โถยเฮียบอทไอสัตว์
เออหนูไปขน
บอทเฮียบอท
นี่ไงไอ้เหี้ยน็อกน็อกไปดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนาน
เอ้ยลืมลืม
ถ้าแบบช่วยกันทำทั้งแก๊งอ่ะรวยได้เลยนะ
เออเอาว่ะ
เอ้ยยิงทำเหี้ยอะไรล่ะฝั่งนู้นน่ะ
อือ
<laughs>
ใครยิงมึงบอกกูมาฝั่งไหนฝั่งไหน
โอ้ย
เฮ้ยหารถไหม
ใส่ เอ็มพี
ไป
แล้วกัน
หมุนไปดิหมุนได้เปล่ากระโดดหมุนอะแล้วลองกระโดดหมุน
ดูดูดู
<laughs> มันหลบได้จริงเลยหลบกระสุนได้โอ้โห
โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ยเราไม่มีน้ำด้วยสัตว์
มีมีมีเอาปะ
เอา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 เลยเอาเลย
เอาเลยนี่คือหมายถึงเอาเอาเอาให้เลยนะ <chuckles>
ขอบคุณครับ
เลิศใส่ เอ็ม พี แล้ว
รถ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 ยิงยิงยิงรถรถ
แต่มันตามเองตาม
ตาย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  อย่าทำพวกสองทำสองทำสอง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 
ไร้สาไร้สาระนะ
ตาย <chuckles>
พวกเราไร้สาระกันมากเลยนะ
<laughs>
เล่นอย่างเงี้ยจะได้แชมป์ไม่น่าเชื่อนะ
เฮ้ย
ได้แชมป์อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงรถปะ
ไอ้เหี้ย หลังหลัง
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ตัดตกใจ
ได้ยินเหมือนกัน
แต่ยิงยิงยัดเลยยิงยัดเลยยิงยัดเลย
เอ้ยมันมันมันย้ายมันย้ายมันย้ายมันจะมาทิ่มมันจะมาทิ่ม <chuckles>
ยิงกูทำเหี้ย
มันจะมาทิ่มมันจะมาทิ่มมันจะมาทิ่ม
ก็บอกทราบว่าโลแล้วนะโลแล้วนะ
มันมันมันทิ่มแล้วมันทิ่มแล้วเอ้ยมันยิงสวนมันยิงสวน
บ้า
<chuckles>
แม่งเอ้ยไม่อยากจะด่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าคือทุกคนทุกวันอะ
เอาเจอจริงไอ้เหี้ยเจอจริง
แป๊บนึงนะซ้ายใช่ป่าวะ ตาฝาดป่ะ กูหลอนไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
วงสองถ้าถ้ามันเข้าข้างในเราเราเข้าไปจองพื้นที่ก่อนปะจองทำเลก่อน
เฮ้ยเออเดี๋ยวนะ
จองด้วยอะไรอะอากูด้า
ใช่
ใช่
ยิงแม่งเลยเนี่ย
ก็ได้นะ
หมายถึงยิงมันแหละ
ถึงก็ เราต้องเล่นแล้ว ชมขนาดนี้ต้องเล่นแล้ว ต้องเล่นแล้วใจใจหน่อยกล้าหน่อย
<laughs>
ไม่
กล้าหน่อยตอน <laughs>
ไม่คนนี้ไม่ให้ความสำคัญอ่ะอย่าโดนเจ็บ
เอ้ย แรงนะ
ไม่เป็นไรครับน้องชายไม่เป็นไรครับ
โอ้ยไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยหมอโทสยังอยู่ในวอเฉย
เนี่ยเปลี่ยนเรื่องอย่างเงี้ยแปลว่างอนชัวร์เว้ย
อืม
ไม่ได้งอนหมอเพิ่งเข้ามาหมอโทส
โอ้ไม่ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อรูหูตัวเองอะไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เออไม่เชื่อไม่เชื่อ
ให้เราหาคนก่อน
เออหน้าตาเราดีที่สุด
เนาะไปฟังเลยเหรอ
เคยฟังดิ
เอ้ยล้อเลียวเนสดิอ่ะ ไปแล้ว
เฮ้ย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 เจอเจอ นู่นนู่นนู่น
นู่นไหนมึง mark ดิ
ขอบวงหกสิบหกสิบ
พี่เขาทำเกมเอง
ให้กูยืน
ไม่ไม่อย่าพี่
ให้กูยืนด้วยวินเก้าสี่อะนะ
ไม่ไม่อย่าพี่ทำเกมเองพี่ทำเกมเอง
นะไอเรายัดดีกว่ายัดดีกว่ายัดดีกว่า go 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 enemy enemy
Enemy ศัตรู
Enemy attack
ไหนวะ
ยิงไว้ยิงไว้มันซิกยิงไว้
ตรงมาร์กเหรอ
อ่า
ก็คงโดนไหลเฮียวินเก้าสี่แม่งเกินสี่ร้อยกว่าเมตรอะ
เฮ้ยหรือว่าแบบ หรือว่าแบบเรากินชุด
มาร์คฟ้ามาร์คฟ้ามาร์คฟ้า
ชุดจุใจ แล้วแบบมันได้ทั้งน้ำได้ทั้งข้าวเปล่าวะ
ใช่ได้ทั้งน้ำได้ทั้งข้าว
ไม่รู้แต่ตอนนี้หิวอ่ะมันชุดจุใจเท่าไหร่นะร้อยหกสิบเก้าใช่ไหม
เอาอะ
ไม่สองเก้า
แล้วเราก็จะนั่ง
ร้อย
เก้า
ลุงลุง
รถไปได้
อ๋อสองเก้าเก้าโอเค
ลุงลองลุงลอง ลุงลองกินยังอะ มันเต็มเปล่าแบบเต็ม
ยังยังมันบัก
ร้อย เปล่า โอ้ อยากลองอะ ลุงมีเปล่า อุ๊ย ตกใจ ลุงอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนต้องยัดต้องยัดเราต้องออกซ้ายแล้ว
เออ ที่ไหนอะ
<laughs> ลุงอย่ามาเดินข้างหลังอย่างงี้
มาแล้ว
เรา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 ต้องไปเจอมันเราต้องออกซ้าย
ลุงอย่ามาเดินข้างหลังอย่างงี้ ตกใจหมดเลย รู้เปล่า โอ้โฮ
ตกใจอะไร
go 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 go
ครับ
ไม่ให้สุ้มไม่ให้เสียง
go go enemy
อันนี้หนูพูดในดิสนะ <chuckles>
enemy bro enemy go go come here come here
อ๋อพูดในดิสเหรอ
ตกกะใจ
จะบอกว่าขอน้ำหน่อยเลือดไม่เต็ม
มันบั๊กเป็นหมูอยู่อ่ะมันต้องเป็น
wait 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 come here come here I can give you
ไก่อ่ะจริงๆ แล้วอ่ะ แจ้งแอดมินไปละ
ตามมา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 อย่าให้
ก็คือเอาง่าย
มันเลยคราฟไม่ได้
ๆ คือมันต้องเป็นไก่ใช่ไหม
ใช่ไก่แพ็คไม่ใช่หมูแพ็ค
ข้าวยำไก่แซ่บ เออ
เราแซบไก่จำ
เราอยากสบายไหม
ลุงเรา ทำไมอะ
แบบก็รับซื้อรับซื้อรับซื้อพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนยัดงั้นเลยเหรอ
วัตถุดิบทั่ว อ่าที่ไม่โปรอะในราคาที่โปรแล้วอะ
เออ
เขาเฮียแล้วเข้าวงไม่ทันนะเว้ยเรารอดักข้างใน
เออ
แล้วทีนี้เราก็
ดีกว่าเปล่า
ไม่เป็นไรไม่
ไปโปรเองแล้วเอา
ไม่
เป็นไรตั้งหนึ่งนาที
มาขายเราไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์ม
ไอ้เฮียไม่ทันจริงกว่าจะบวกเสร็จ
เอาว่ะ นี่มัน โอ้โฮ
ออกขวาดีกว่า
ท่านพี่อุ๊ย
กูเข้ามาแล้วอ่ะ
แล้วโอ้โหเฮียมึงโอ้โห
อะ อะไรครับเนี่ย
อยู่โบสถ์อยู่โบสถ์
ลายชั้นเชิงสุด
อะไรครับเนี่ย รับไรดีคะ
ๆส้นตีนครับ
ได้เลยได้เลยได้เลยฮะ
เดี๋ยวเราส้นตีนแล้ว
<chuckles> หมอยังอยู่เหรอคะเนี่ย
ตอนเนี้ยจะโดนแล้วส้นตีนอ่ะจะโดนแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยจะขอขอฝากน้ำกับกูบวกไปก็เท่านั้นอะ
อ๋อ ครับผม
แม่ย้อย
เฮ้ย ทำไมหมอสี่
เฮ้ยมีรถ
ผมแซ่บกว่าไก่นะครับหมอ
ชื่ออะไรวะเนี่ย <chuckles> แป๊บหนึ่งนะ
ชื่อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วใครลาดกูวะน่ะ
ชื่อแฮร์ริสค่ะ
<laughs>
เฮ้ยทุกคนเข้าวงไอ้เหี้ยสี่สิบวิไม่ทัน
แซ่บกว่าไก่ก็หนูนี่แหละค่ะ
เร็ว
โอ้โหไอ้ชิบหายยิงตั้งนาน
ขอโทษ ขอโทษ
โอ้โหแล้วแม่งเม็ดสุดท้ายด้วยเม็ดนั้นอ่ะ
เฮ้ยฟังก่อนเข้าวงเข้าวงขอร้อง
<chuckles> เขาเงียบเลยอะ เขาเงียบเลยอะ
อย่าเราไปรับอย่าเราไปรับ
<chuckles> ลุง Harris เขาเงียบเลยอะ เราหนีดีกว่าไหมเราหนีดีกว่า
แกล้งเขา <chuckles>
Go bro go go go
แกล้งหมอหมอโทสใช่ไหมคนเนี้ย
go to one six one six
มาเลยมาเลยหาน้ำ
กด
yeah yeah
กดอุ้มกดอุ้มไม่ใช่คารา เกม
yeah yeah
คนอุ้ม
เอฟเก้า เอฟ เก้าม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 า
ฟาร์มวัตถุดิบกันไหม
<chuckles>
เอฟ
เดี๋ยว
มันจะเอาอะ
คุยในไหนนะ
อืม
เอาไปทิ้งน้ำแล้วทิ้งน้ำแล้วเหมา
ออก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 ซ้ายวิ่งเข้าวงเลย
ไอชิบหายไม่ทิ้งละ
ซ้ายอะไร ไม่รู้ว่าซ้ายไหนไม่รู้อะ ซ้ายไหนไม่รู้อะ
ออกซ้ายเข้าวงไง
นี่ไงออกซ้ายเข้าวง
ใช่ไหมวิ่งก็ตรงเลย
<chuckles> ออกซ้ายเข้าวง
วิ่งวิ่งออกซ้ายเราต้องออกซ้ายเราต้องถ้าพี่ด็อกตายเราต้องทิ้งเราเว้ยตอนเนี้ย
อะไรออกซ้ายออกวงหรือออกซ้ายเข้าวง
ออกซ้ายเข้าวงอ่ะมึงเข้าใจวิ่งทะแยงปะ
โอเคโอเค ทะแยงตูด
อืม
เพราะว่าแม่งวงแม่งบีบเลยอ่ะ เนี่ยเป็นไง
เฮ้ย enemy enemy
นี่ไง
Enemy enemy
ขับ
go go go
enemy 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 อยู่ไหน
ขับหนีออกมาขับหนีออกมา
ไม่หนี
อ่ะ
no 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 go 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 BlackUta กระจอกกระจอกเขาเมียเขาเมีย
สัตว์สองคิวน้องๆ
อ่ะกูกูไม่อยากพูดกูสนับสนุนสองคิวอ่ะ
ฮะ
มึงเชื่อป่าวว่าข้างหน้าเรามีเว้ย
ไอ้เนี้ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วปะ
ไม่ไม่แบบอาจจะวิ่งไปเจอเลยก็ได้อะ
จ๊ะเอ๋
เตรียมเฟิร์สโหมดให้พร้อมบอกแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยวิ่งเข้าบ้านนี่หว่า
ไม่ค่อยชอบวิ่งเข้าบ้านสักเท่าไหร่
แล้วกูดูเราอยู่ห่างกับพี่ตะวัน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยได้เวลาที่ตอนต้องเฉิดฉายแล้วล่ะ
ก็ได้เวลาที่โอ๊กต้องไปกับเธออย่างไร
ออกขวาไป
ปาดซ้ายยิงเพื่อหวังผลหรือเปล่า
ตอนนี้ตอนกำลังวัดแรงลมอยู่นะครับ <laughs> เขากำลังวัดแรงลมในการวิ่ง
เราเล่นแถวนี้ได้นะเอาจริงเล่นเล่นแถวนี้ได้
เอาอะไรมาเล่นน่ะนั่นไงนั่นไงไปไปไปเขายิงเล่นหรือว่าเขายิงคน
จริงจริงจริง
โอ้ยยาโทษทีเดี๋ยวผมรอเฉิดฉายท้ายวง
หลังดีกว่าจริงๆนะพูดจริงนะดูหลังดีกว่า
เฮ้ย
มาเล่นแถวนี้
ด้านหน้าด้านหน้า
เฮ้ยเขาโอ้โหเหี้ยไกลสัตว์
เฮ้ยมีคนน็อกวงมีคนน็อกวงไอ้เหี้ยตายโง่ไอ้สัส
มีของอยู่นะเต็มเลยฟาร์มเลยหน้าประตู
ไม่เดี๋ยวก่อนเราเราต้องนี่ปะออกขวาได้นะไม่ต้องใช้รถ
ได้
ออกขวาเลยไม่ต้องใช้รถวงแค่เรา
ได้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  <laughs> ออกขวาไปต้องใจรถ
เฮ้ยเราแบบไปเกียนแบบ enemy enemy
พูดจริงไม่ต้องใช้รถเดี๋ยวโดนจริงมันเป็นเป้าเกินไป
ได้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 วิ่งแล้ววิ่งแล้วแชมป์ดูทรงแล้ววิ่งดิเฮีย
ขี่นะบีบวงเนี้ย
โอ้ยเหี้ยวงวงเมืองนี้แม่งเล่นอย่างยากเลยไม่เคยเล่นละเอ้ยด้านหน้าว่ะเหี้ยอยู่ไหนวะ
จริง เช็คขวาอยู่ไม่ต้องห่วง
เมืองนี้แม่งตึกอย่างเยอะอะตึกสูงๆอะ
วันนั้นไม่ต้องเข้าวงก็ได้นะออกขวาสุดวงอ่ะ
ได้ได้ได้
จะแชมป์ละ
รู้สึกว่าบ้านจะมี
ขวาให้สุดก่อนเราเล่นเพย์ไทม์ได้
อยู่ตรงตัว L นะ
เขานู่นเลย
เล่นตึกใจเย็นไหม เอ้ยเจอไอสัตว์หน้ากูหน้ากู
มึงเข้ามึงเข้ารีบเข้าไปมานะ
นี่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  mark ฟ้า mark ฟ้า
ไม่มึงรีบเข้าไปว่าตอนเนี้ย
เจอตัวเดียวอ่ะอยากอยากยัดมากเลย
ใจเย็นแต่มันจะเปิดจุดเราหมดเลยเว้ย
ยิงได้กูยิงนะ
มีขวานเอาเขา
เฮ้ยกูเจอว่ะ เฮ้ยตะวันตะวันด้านบนด้านบน นั่นแหละนั่นแหละเออเออเดินตามเดินตาม
ค่อยนะยี่สิบสามคนวงมันแคบอ่ะ เล่น play safe ดีกว่า
เล่นไงวิ่งไป น็อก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 
สวยสวยสวย
แตก
อ่ะอ่ะอ่ะถ้าได้ก็เอาเลย
แตกแล้วแตกแล้ว
เรามีจี้สามไงยังไงเราก็เจอจี้สี่ไว้ เนี่ย
เออ
เห็นปะมันเปิดจุด
ก็มาดิครับไอ้สัส
ไม่ได้กลัวอยู่แล้ว
ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะ
กูเจออีกแล้วกูเจออีกแล้ว แตก
สวย
ก็มาดิซัดไอ้เวร
ถ้าเราเข้าไปหา รอแป๊บนึง
เราเข้าวงเลยเข้าวงเลยไอ้เหี้ยด้านนอกมีเราเข้าวงดีกว่า
ต้องออกขวาจริงๆนะเว้ย
เอาขวายาวเลยนะ
ด้านขวามันมีเว้ยมันมีคนนะ
กูกูวิ่งมาขวาเนี่ย
เอ้ย อยู่ด้านบนว่ะ
บนตึกอะ
เราเสียเปรียบด้วย เราต้องขึ้นไปเอาด้านบนก่อน
ใช่รถ โอเคอ่ะกูตามแล้วกันนะ
ไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ตัวด้านบนอ่ะเรามีตั้งสาม
ไม่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเราบวกต่อมันหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะมันเสียมันเสียเวลาเรื่องมันเสียเรื่องการวิ่งเข้าวงแล้วเสียเวลาเว้ยเรากลัวโดนดักไง เราอยากออกขวาไปอ้อมดีกว่า
ไม่โดนไม่
ก็ลองดู อาจอาจจะโบกไฟชนะ คือกูเสียวหลังกับเสียวข้างไงแต่แบบอยากวิ่งอ้อมๆข้างดีกว่า
อุ้ยน็อกต่อน็อกน็อกต่อน็อกมามาดึงกูหน่อยมาดึงกูหน่อยมันน็อกเว้ยมันน็อกกูยิงมันน็อกแล้ว สวยสวยดึงหน่อยดึงหน่อยได้ไหม
ใช่รถอะไรวะ
มี smoke ป่ะมี smoke ป่ะมี smoke ป่ะ
มีอะไรเฮียไม่มีไม่มี
โอ้ย
ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ตรงนี้ไอ้เพชรเพชรเพชรตรงนี้ ข้ามมา เอาได้ปะ
คานไปคานไปอยู่
ถึงถึงทันทันข้ามมานี่เลยมาตรงนี้เลยล่องเลย ต้องตรงนี้เท่านั้น
เอ้ยมันบวกอยู่มันบวกอยู่
อยู่นิ่งเลย รีบปั๊มแล้วรีบขึ้นเลย เห็นป่ะมันจะไม่ทันเนี่ยมันลงยากด้วยมึงเห็นเขาปะ
ขอขอ smoke ได้ไหมเดี๋ยวกู smoke ก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีสโมก
กูมีกูมีกูมี
โอเค
ไอ้เหี้ยมันชนกูพอดีเลย
ครับนะเว้ย เฮ้ยเราต้องวิ่งเข้าวงแล้วว่ะไอ้เพชรระวังตาย
เออเออเดี๋ยววิ่งไปวงวงช้าวงช้าอยู่วงช้าอยู่
เราต้องเข้าวงแล้ว ตอนนี้ฝั่งเราช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกระเป๋ากันวงแป๊บนึง
พี่ตะวันอยู่กับผมปะอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่อยู่ได้ยินเสียง
สิบห้าคนเนี่ย สี่หกตี้อ่ะ โดยประมาณ
เฮ้ยโอ้เหี้ยกูหลอน
ข้างหน้ามีรถจอดแป๊บนะเฮ้ยเจอแล้ว เห็นปะตรงนู้นมียิงกันอยู่
โอ้ยตูดกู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 
พี่ขพี่หลบเลยผมขึ้นไม่ได้ผมขึ้นไม่ได้จริงผมขึ้นไม่ได้นะ เรียบร้อยพี่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่เป่ากันวงอยู่
ไม่ไม่แล้วตุดต้องใครยิงพี่วะ
มันยิงจากนอกวงอ่ะ
โอ้งั้นงั้นปล่อยมันปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปแล้วไง มีมีเป่ากันวงอยู่
โอ้โหเขี้ยววงไอสัตว์ไอเชี่ย อ้า
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นบนซ้ายขึ้นบนซ้ายขึ้นบนซ้าย
กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่จุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
ออกซะ ขึ้นบนซ้ายขึ้นบนซ้าย ขึ้นบนซ้ายเราเราเล่นง่ายกว่า
จุกอยู่จุกอยู่จุกอยู่
บนซ้ายเล่นง่ายกว่า เจ็ดเจ็ดคนเจ็ดคน
นอนเลยละกัน
มีใครมีนี่ปะน้ำปะ
มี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 เดินมาตรงนี้
ไม่ไม่
ทิ้งตรงรถ
ตรงนี้ได้ปะตรงนี้ได้ปะ
ได้ได้ได้
ต้องตรงนี้จริงตรงนี้ cover ดีกว่าแล้วดูหลังไว้เช็คหลังเดียว มันอยู่ขวา อยู่อยู่อยู่นี่นะที่ mark แล้วก็สองที่ตรงตรงนู้น
แล้วหลังเรามันตายยังอ่ะ
ไม่รู้อ่ะยังไม่ขึ้นตายนะ
หมวกจะแตกว่ะชิบหายแล้ว ใครโดดวะเพชรเหรอ
กูกูโดน เจ็ดตัวว่ะเจ็ดตัว มันยังอยู่ด้านหลังอยู่เลยเราดักเลยเราดักเราดักดีกว่า
เฮ้ยเราไอเพชรระวังนะดักนะ ยังยังไงยังไงมันก็ตายเว้ยนี่ไงตายวงละ
สวยไป
เราไงต่อเราเข้าวงปะ
เดินเลยเข้าวงเข้าวง หลังตายละ
เจอตัววิ่งว่ะ
หมวกแม่งหมวกแม่งโลจัดเลยเฮ้ยขวานะตอนนี้เหลือเหลือขวาแล้ว เอ้ยมีคาพี่ระวังเราสู้มันไม่ได้
ได้ได้
เราวงบีบใกล้ดีกว่าตัวขวา ตัวตัว mark นู้นอะที่ผม mark อะ เราเราเรารอมันเข้าวงเดี๋ยว เข้าไปวัดกัน full auto ลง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 
มีตัวหนึ่งนะยิงจากตรงนั้นอะ
ตรงไหน
ข้างหน้าเลยอะ
หน้าที่เราวิ่งไปเชีย
ใช่ใช่แถวนี้แถวนี้มันวิ่งแถวแถวแถวนี้ ตรงมาครับ
เหลือแปดคนละ ห้าคนท้ายสองตี
โอ้ยมันยิงกูมันยิงกูมันยิงกู
เพชรจะน็อก ขอแค่นั้นแหละ
อยู่ไกลอยู่ไกลนะห้ามน็อก
ไม่แต่เนี่ยคือหมวกแตกจริงๆนะ
กูเจอแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็นนะได้นะ
มุมนี้มุมสวยอยู่
เออเอ้ยเราเราเล่นได้เนี่ยเพชรใจเย็นเพชรใจเย็น
น็อกน็อกน็อก
สวยสวย ได้ปะเดี๋ยวกูช่วยมา
มาหน่อยมาหน่อยน็อกละ
กำลังช่วยกำลังช่วยวิ่งเข้าไป ที่มึงยิงนี่คือตัวคาปะ
ตัวอะไรไม่รู้อะแต่น็อกอะ
โอเคโอเค
เฮ้ยมันสโมกว่ะ
สี่คนวะ เชื่อไหมเพชรมันอยู่ไกลยังวะเพชรวงนะเว้ย
เฮ้ยมันอยู่หน้ากูหมดเลยมันอยู่หน้ากูหมดเลยเว้ย
แน่ใจนะ
เออ
ใครขว้างระเบิด
ไม่ได้ขว้าง
โอเคสโมกในสโมกเราซ้ายหมดละเฮ้ยวิ่งวิ่งเข้าไปคนนึง
ใช่ใช่ตัววิ่งตัววิ่งตัววิ่งอ่ะ
วิ่งเข้าคนนึง ไอเพชรเพชรเราต้องเข้าวง
โอ้นิดเดียวไอ้เหี้ย
ตัวหนึ่งโดนยิงโล เพชรเราต้องเข้าแล้วเว้ย
หน้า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 พี่ตัวหนึ่งหน้าพี่ตัวหนึ่ง นี่ตรงนี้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 แถวเนี้ยแถวเนี้ย ตามเลยตามเลย
เรื่องหมวกเขาไม่มี
โอ้ไม่ซ้ำ กูยิงจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
กี่คนวะเนี่ย ตีสี่อ่ะ
เดี๋ยววิ่งไปหามึงแล้ว น็อกหนึ่ง
ตาย เออกู กูจะตาย
น็อกสอง น็อกน็อกน็อก
ไอ้เหี้ยไม่ไหว
โอ้ย
โอ้ที่สองไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรที่สองไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่สองเย็ดแม่
อ่า
เหลือตัวท้ายนี่
เอ้ย ใช่ตัวสุดท้ายที่ยิงกับมึงอ่ะไอตัวนั้นกูยิงน็อกไปสองแล้ว
โว้ ย
น็อกกับกูพอดีเลยเว้ยตัวนั้น
อ๋อโทษว่ะ แม่งกูอยู่ในบ้านเนี่ยมันต้องโดดออกอ่ะ